เดือดผุดๆ ต้มปลากดกับปลาช่อนกับปลาค่อใส่กันครับ สี่โตแน่นหม้อกระทะบักใหญ่เลย ปลากดไปตกมาได้นะครับ ทำการต้มตำแจ่ว อื้อหือ มนุษย์มนุษย์พี่น้อง นี่นะเครื่องเทศ โอ๊ยโอ๊ย ยุ่งกับพ่อยุ่งพี่น้องเลยปิดฝาไว้ใช่มัน แล้ว เดือดปุดๆแล้วก็ กะเพราลงไปครับ ดับคาว ชิมกันเลยพี่น้อง บ่ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยพี่น้อง มากินต้มปลากดทำการใส่โล่ ใส่โล่ปลาคอประมาณแปดขีดครับตัวนี้ ปลากดนี่ใส่โล่ตัวนี้ประมาณโลสามครับพวกนี้ก็จะเป็นโล่ ยังเหลืออีกหนึ่งตัว มาได้กินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อต้มปลากด มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันต้มปลากด ใส่กับแจ่ว มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อครับผมเด้อ